สวัสดีค่ะ Fashion Killer เสื้อผ้าคนอ้วนนะคะ ตอนนี้หน้าร้านของเราเปิดแล้วนะคะ อยู่ที่สุขาภิบาล 5 ซอย64 สามารถมาตาม Google Map ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในร้านกันดีกว่าด้านในนะคะ เรามีชุดเดทหลากหลายสไตล์เลยไม่ว่าจะเป็นเดทคาเฟ่นะคะ เดทไปทะเล เดทออกงาน หรือว่าจะเป็นเดทแบบผ้ายืดใส่สบายนะคะ เสื้อคลุมนะคะ เสื้อเชิ้ตเสื้อสูทนะคะ ต่างๆ เรามีหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์เดียวนะคะ เสื้อกล้ามนะคะ เรามาดูโซนอื่นกันดีกว่า โซนถัดไปนะคะ จะเป็นชุดออกกำลังกายนะคะ อันนี้เป็นเลกกิ้งของ CK นะ sport bra ไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ มีหลากหลายไซส์หลากหลายแบบนะคะ แล้วก็มากันที่โซนนี้นะคะ จะเป็นกางเกงยีนนะคะ กางเกงผ้าหรือว่ากางเกงผ้าลินินต่างๆนะคะ เสื้อยืดนะคะ เสื้อเชิ้ตนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้ออะไรต่างๆ ที่สาวไซส์ใหญ่นะคะ อยากได้เรามีหมดเลยนะคะ เรามาดูโซนนี้นะคะ มีกางเกงชั้นในกางเกงขาสั้นนะคะ ภายในร้านนะคะ เรามีห้องลองให้ด้วยแล้วเรามีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อครบ 1,500 บาทนะคะ เราแถมฟรีถุงผ้าร่มพับเก็บได้ของ Fashion Killer ไปเลยค่ะ